ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ ขณะที่ประธานสนช.มอบเงินกว่า 600,000 บาท ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 4 จังหวัดภาคใต้ พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานมอบถุงเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มถังน้ำและเครื่องนอนผ่านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อนำไปมอบให้ประชาชนในพื้นที่ซึ่งประสบปัญหาภัยหนาวและอุทกภัยพร้อมฝากความห่วงใยถึงประชาชนและมอบพรปีใหม่ให้กำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยขณะที่พลโทภานุวัฒน์นาควงศ์รองเสนาธิการฐานบกเป็นประธานรับมอบข้าวสารอินทรีย์ปลอดสารพิษจากคณะศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านไทยใจรักแผ่นดินเพื่อนำไปมอบให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นการแสดงน้ำใจและกำลังใจจากภาคประชาชนต่อทหารที่ยืนหยัดมุ่งมั่นดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชน ด้านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เป็นประธานมอบเงินบริจาคจำนวน 630,000 บาทช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา อีกทั้งเปิดบัญชีกระแสรายวันสำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยใช้ชื่อบัญชีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเลขที่บัญชี 089-6-00004-4 ธนาคารกรุงไทยสาขารัฐสภา